วันนี้ก็ให้ความรู้สึกพิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าตามแบบนางงามแล้วนางงามคนไหนที่ในช่วงเวลานี้จะเลิศไปกว่ามิสแองโกลาก็ไม่มีแล้วนะคะ ได้รับ request ลุคนี้เข้ามาค่ะน้องส่งรูปเข้ามาให้เลยนะคะ ก็เป็นการแต่งหน้าสไตล์นางงาม น้องเห็นพี่ผิวสีอะไรคะ <laughs> ตอนที่ request มาแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พิมก็ปรับแต่งให้เป็นสีตามที่สีผิวของพิมเป็นนะคะ เพราะว่ามิสแองโกลาเธอจะเป็นคนผิวสีนะคะแอฟริกันอเมริกัน เพราะฉะนั้นก็ลองดูค่ะว่าลุคนี้แต่งกับสาวไทยผิวเหลืองแบบพิมแล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากทราบว่าติดแต่งไงบ้าง ติดตามชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกวันนี้นะคะ เพื่อความเนียบของการแต่งหน้าเวลาเขาประกวดกันเราก็ไม่อยากจะน้อยหน้าใครเนาะ ซับความมันที่เกิดขึ้นจากการทา มอยเจอร์ทาครีมกันแดดออกซะหน่อยก่อนนะคะ จากนั้นให้ใช้น้ำแร่ที่คุณชอบสำหรับพิมชอบที่จะใช้ ฝาจุกชมพูรุ่นนี้นะคะ มันมีขวดเล็กขวดใหญ่ก็ลองไปดูกันเนาะ ใช้อันนี้ ขยับนิดนึงนะคะ ตั้งให้ห่างๆจากใบหน้านะสักฟุตหนึ่งไม่ใช่แบบฉีดใกล้มากนะคะ ฉีดไกลๆ บางๆ ใช้ พัดใช้อุปกรณ์เสริมช่วยนะคะ นิดหน่อย ถ้าเกิดขี้เกียจจะรอให้มันซึมก็ใช้ทิชชู่ซับลงไปได้เลย แผ่เป็นใบใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะคะ จากนี้พักผิวสักครู่ค่ะรอให้มันซึมพร้อมแล้วนะคะ
พอผิวเราพร้อม
ขั้นตอนแรกพิมจะลง primer ก่อนนะอู้ไหลทั่ว นิ้วไปหมดเลยนะคะ ตรงจุดที่ อยากจะ ช่วยมันนิดนึงอะค่ะที่แบบว่าประเภท รองพื้น ติดไม่ทน T-zone เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นที่จะต้องลงทั้งหน้าก็สามารถลงทั้งหน้าได้เลยนะคะ เมื่อ primer เซ็ตตัวเรียบร้อยนะคะ วันนี้พิมจะใช้ทั้ง BB ครีมแล้วก็รองพื้นนะคะ ผสมกันบนหลังมือ ผสม ก่อนที่จะลงบนใบหน้า พิมเคยเจอประสบการณ์ครั้งหนึ่งคือพอลง primer เสร็จนะคะแล้วก็ลง รองพื้นที่เป็นแบบเนื้อมูสอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นคราบ พิมก็ไม่ทราบกันว่ามันเป็นเฉพาะยี่ห้อนี้หรือเปล่า ก็เลยใช้วิธีผสมกับ BB ครีมเพื่อช่วยนะคะ ก็จะค่อยๆลงรองพื้นนะคะพยายามเกลี่ยให้เนียนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าปกติคุณชินที่จะใช้แปรงนะคะบางคนที่มี skunk brush หรือว่าที่มันเป็น dual fiber อย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถใช้แบบนั้นได้เขาบอกว่ามันจะทำให้เรียบเนียน ยิ่งขึ้นไปอีกนะคะสำหรับพิมจะใช้นิ้วมือตามปกติค่ะในการถ้าเกิดคุณมีฟองน้ำนะคะหลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ฟองน้ำกดเพื่อทำให้รองพื้นมันเรียบเนียนมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้พอดีพิมทิ้งฟองน้ำไว้ที่บ้านอีกบ้านหนึ่งหมดเลยก็เลยจะใช้
ถ้าเกิด
นิ้วมือค่ะค่อยๆตบ รองพื้นนี่ลงมาถึงตรงช่วงริมฝีปากเล็กน้อยด้วยนะคะ หลังจากนี้พิมจะทิ้งให้รองพื้นเซ็ตตัวสักครู่พอรองพื้นเซ็ตตัวเรียบร้อยนะคะลงคอนซีลเลอร์สักหน่อย
อะไรคะ
จุดที่ต้องการปกปิดนะคะรอยแดงรอยดำด่างแดงด่างดำทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยนี่กระ ของพิมพ์นะคะ รอยแดงจากตัวสักอย่างกัดตอนกลางคืนเวลานอน รอยเก่ารอยนู่นรอยนี่รอย พวกไฝฝ้า ใต้ตา เก็บแพนด้านะคะ จากนั้นก็จะค่อยๆใช้นิ้วนะคะกด เพื่อเซ็ต พอทุกอย่างเซ็ตเรียบร้อยหมดนะคะใช้แป้งเพื่อ เซ็ตรองพื้น คอนซีลเลอร์ต่างๆนานาที่เราลงไปนะคะ เพื่อความติดแน่นทนนาน เดินบนเวทีเครื่องสำอางไม่ไหลนะคะ เมื่อเราได้ผิวหน้าที่เรียบเนียนกระจ่างใสเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องมา contour ใบหน้ากันค่ะพิมใช้ bronzer นะคะในการ contour จุดที่พิมต้อง contour ก็คือจุดนี้นะคะที่เป็นจุดโหนกสูงแล้วก็ตรงช่วงคาง จากนั้นนะคะใช้แปรงหัวที่เล็กลงนะคะกับแป้งอันเดิม ในการ contour ตรงช่วงสันจมูกนะคะ ให้ดูมีดั้งขึ้นมา เรียบร้อยค่ะ shading เสร็จไปแล้วนะคะพิมจะไฮไลท์โดยใช้สีขาว ที่อยู่ใน palette นี้นะคะใช้แปรงนี้บีบนิดนึงให้มันเป็น แหลมๆเพื่อจะเข้าไปเจอตรงสีขาวพอดีนะคะ พิมจะ ไฮไลท์ตรงช่วงหน้าผาก หลังจาก prime ลงรองพื้นคอนซีลเลอร์นะคะ ลงแป้ง highlight shading กันไปแล้วก็เขียนคิ้วนะคะ วันนี้คิ้วพิมก็ตามแนวคิ้วธรรมชาติมากสุดที่เป็นไปได้ เพราะว่าเวลาประกวดนางงามพี่ว่าประกวดนางงาม เจ้าสาวอะไรพวกนี้มันควรจะต้องแต่งให้แบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเองนะไม่ได้แบบว่าแต่งให้หน้าเหมือนคนอื่นค่ะ ก็แต่งคิ้วตามแนวคิ้วปกตินะคะ หลังจากที่เขียนแล้วแล้วก็แปรงคิ้วแล้วเนี่ยพิมก็ใช้ มาสคาร่าสำหรับทาคิ้วเนี่ยเพื่อที่จะ เรียงเส้นคิ้วให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมจะไปแต่งตากันแล้วนะคะไกด์ตาข้างนึงเสร็จไปแล้วนะคะ
ตอนนี้พิมพ์ก็แต่ง
เป็น smoky สีม่วงที่แบบว่าดูเป็นประกายเหลือบๆจะแบบว่าไม่เข้มมากจนโอเวอร์นะคะ เพราะว่าตามในแบบเนี่ยคือ เขาดูเป็นธรรมชาติไม่เขียนขอบตาชัดเจนด้วยซ้ำนะคะหมายถึงขอบตาบน เพราะว่าเขาผิวเข้มอยู่แล้ว ถ้าเกิดเขียนขอบตาเข้าไปอีกเนี่ยมันจะดูดุนะคะสำหรับขั้นตอนแรกคือพิมจะลง eye shadow primer อะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ เวลาทาตอนนี้พิมจะใช้วิธีการกดๆลงไปนะ เพราะว่าเราทั้งลงอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดแถมเซตแป้งเลยต่างหากถ้าเกิดว่าไปถูๆเดี๋ยวมันจะ เลื่อนเคลื่อนย้ายกันหมดนะคะ ถ้าเกิดต้องการทาเยอะก็คือซ้ำรอบสองทับลงไปแบบนี้ แต่อย่าไปถูๆนะคะ รอให้มันเซ็ตตัวสักแวบหนึ่ง มาดู อายแชโดว์สีที่จะใช้กันก่อนนะคะ วันนี้พิมจะใช้ สีม่วงเข้มอันนี้นะคะ สีม่วง อ่อน แล้วก็สีม่วงอ่อนที่สุด อันนี้เห็นไหมเอ่ยสีม่วงเข้มสีม่วงอ่อนลงมาสีม่วงสีกลางนะคะแล้วก็สีม่วงอ่อน หลังจากนั้นพิมจะใช้สีดำนี้นะคะช่วยในการกดตรงช่วงหางตาให้ดูเป็น smoky มากขึ้นแล้วก็จะใช้สีออกชมพู baby pink อันนี้ในการ ไฮไลท์ใต้คิ้วนะคะ คิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนแรกพิมจะใช้สีกลางก่อนนะคะสีม่วง กลาง มาลงให้ทั่วเปลือกตาก่อน ลงอย่างระมัดระวังนะคะเพราะอยากให้เคาะอายแชโดว์ออกจากแปรงก่อนที่จะเอามาลงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เคาะเนี่ยแล้วมันตกลงมาติดตรงนี้เนี่ยมันจะ เอาออกค่อนข้างยากนะคะ เราไม่อยากให้รองพื้นที่เราลงเอาไว้ดีแล้วเนี่ยมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไปไหนเลยเชียว วันนี้เชฟพิมจะลงก็คือตรงช่วงหัวตานี่จะเตี้ยนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆสูงขึ้นตรงช่วงหางตาแบบนี้ แค่สีเดียวก็จะเห็นก็ยังเห็นเบ้าตาเลยนะคะจากนั้นพิมใช้แปรงอันเดิมนะคะจุ่มลงในสีม่วงเข้มขึ้นมา เข้มที่สุดเท่าที่โชว์เมื่อสักครู่นะคะแล้วก็จะลงตรงช่วงที่เป็นแนวติดขนตาบน เห็นความเข้มมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ไล่มาที่ช่วงหางตา พิมก็ประหลาดใจนะเวลาแบบประกวดนางงาม แต่งหน้ากันซะเยอะแต่งหน้าแต่งตัวแบบว่าคือจริงๆแล้วนะประกวดนางงามมันน่าจะ ไม่ต้องแต่งหน้าเลย ให้มัดผมก้าวขึ้นไปอย่างเดียวโชว์ฟีเจอร์ที่แท้จริง เล่นแต่งซะเยอะเลยมันจะรู้ได้ไงว่าใครสวยนะเหมือนประกวดใครแต่งหน้าเก่งที่สุดใครใช้เครื่องสำอางเก่งมากกว่านะแล้วเสร็จแล้วพิมก็มาใช้อายแชโดว์สีดำนะคะพิมเปลี่ยนแปรงนะคะมาเป็นแปรงที่หัวแบนๆเล็กๆนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ควบคุมปริมาณได้ดีมากขึ้น มันก็จะไหลไปตามแนว เบ้าตาเล็กน้อย จะได้เหมือนข้างนี้เห็นไหมคะเห็นเป็นเงาสีดำขึ้นมา ใช้เพียงน้อยนะคะ บางทียังคิดเลยว่าไอ้เล็กๆอย่างเงี้ยแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดโอ้โหกว่าจะใช้หมดชีวิตจริงนี่ไม่ได้ใช้กันง่ายๆนะให้มันหมดเนี่ยขนาดพิมแต่งหน้าทำวิดีโอบ่อยมากๆแต่ละสีก็ใช้กระปรีดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั้นพิมเปลี่ยนกลับมาใช้แปรงอันใหญ่นะคะพยายามที่จะเบลนด์ แล้วก็จากนั้นพิมจะใช้แปรงอันเดิมนะคะจุ่มลงในอายแชโดว์สีม่วงอ่อนสุดที่โชว์ให้ดูตอนแรก แล้วมาลงตรงช่วงหัวตา ความเซ็งของการใช้อายแชโดว์ palette ใหญ่ๆอย่างนี้อย่างนึงคือว่าบางทีพอมันเยอะๆใช่ไหมคะ จุ่มไปจิ้มมาจิ้มไปจิ้มมามันจิ้มผิดสี <laughs> มันแบบว่ามันไม่ได้สีเดิมที่แล้วปรากฏว่าปืดลงไปแล้วบนลูกตาก็ sorry นะคะ โอเคจากนั้นนะคะพิมพ์ใช้ eyeliner pencil เขียนที่แนว ขนตาล่างนะคะไม่ได้เขียนที่เส้นน้ำตานะ เขียนที่แนวขนตาล่างแล้วก็ไม่ต้องหนานะคะเส้นบางๆ เท่านี้เองนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะ smudge มันออกทำให้มันดูฟุ้ง โดยการใช้ อายแชโดว์สีดำอันเดียวกับที่เรามาทำเบ้าตาตรงนี้ค่ะ โดยที่จะใช้แปรงเล็กลงไปอีกนะคะ จุ่มลงในสีดำอันเดิม ที่มาใช้คอตตอนบัดช่วยนะ เอานี้มาลงทับ ที่ตรงขอบตานะคะ ให้ดูฟุ้งๆเหมือนข้างนี้เห็นไหม จุ่มครั้งเดียวก็เกินพอนะคะ แล้วก็ต่อช่วงแนว ขอบตาล่างกับขอบตาบนด้วยนะคะ เกลี่ยไป ให้มันฟุ้งๆ ถ้าเกิดมองมาไกลๆแล้วมันดูแบบว่า กระเดิดถลำออกมาก็เอาคอตตอนบัดช่วย ปัดปาดได้นะคะ อุปกรณ์มหัศจรรย์ โอเค จากนั้นก็ใช้ อายแชโดว์สีดำอันเดิม คอตตอนบัดอันเดิม พยายาม แหงนหน้าไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ ยกขอบตาขึ้นนิดนึง เราเขียนตรงที่ แนวขอบตาบนนะคะ ไม่ต้องเยอะเพราะตามแบบเนี่ย เสมือนไม่ได้ลง แต่เนื่องจากเราเป็นคนขาวกว่า ก็ลงนิดนึงเพื่อรับกับแนว ขนตานะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอม เข้าใจว่ามิสแองโกลาไม่ได้ติดขนตาปลอมนะ เธอเป็นคนที่มีขนตาอยู่แล้ว คือคนผิวคล้ำอะค่ะ อาจจะมีขนตา หลังจากนั้นก็ใช้สีชมพูอ่อนอันนี้นะคะ แปรงไฮไลท์ของพิมพ์อันโปรด ไฮไลท์ใต้คิ้วค่ะ ดูสว่างวาบมาทันที เดี๋ยวข้างนี้ก็จะเหมือนข้างนี้ทันที <laughs> หลังจากที่ ติดขนตาปลอมแล้วนะคะ ขนตาปลอมที่จะใช้วันนี้คือพยายามหาให้คล้ายกับคุณมิสแองโกลามากที่สุดคือว่าขนตาเขาเนี่ยชีวิตจริงเขาเป็นขนตาเป็นเส้นเลยค่ะ ไม่ได้คิดว่าคงไม่ได้ติด สิ่งที่หามาได้ก็คล้ายที่สุดก็จะเป็นอันนี้นะคะ คือแยกเป็นเส้นเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีความยาวนิดนึง แต่ละช่อก็จะดูหนาเล็กน้อย พอติดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม ดูบางมาตั้งแต่ขอบตานะคะ แล้วก็ ยาวขึ้นมาเท่านั้นเองก็ติดนี้ เดี๋ยวพิมจะปัดขนตาล่างนะคะ ข้างนี้ปัดขนตาล่างแล้วนะ ปัดขนตาล่าง ปัดขนตาบนดัดติด แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะว่าที่เหลือของใบหน้าแต่งยังไงกันบ้างแต่งตากันเสร็จไปแล้วนะคะ
ค่ะก็แต่ง
ดูใกล้ๆ แบบนี้นะคะอ่ะละซูมเอานิดนึงดูส่วนที่เหลือของใบหน้านะคะ ว่าแต่งยังไงกันบ้าง ของตก <laughs> อีกแล้วนะคะขั้นตอนแรกพิมจะ ใช้ brush on ก่อนนะคะ ใช้เป็นสีกุหลาบที่มีประกายแบบนี้นะคะ แปรงวนลงไปเลยนะคะ วนลงไป ครบทุกสี แล้วก็ลงตรงช่วง พิมจะลงทับตรงช่วงที่พิม contour shading เอาไว้แล้วนะคะ ลงมาถึงตรงช่วงนี้ พิมจะลงให้เข้มที่สุดตรงช่วงไรผม แล้วก็ fade ออกมาทางข้างหน้า ตอนนี้ปากรู้สึกแห้งนะคะ เพราะว่ากว่าจะแต่งหน้าเสร็จกว่าจะได้ลงลิป ก็ปาเข้าไปขั้นตอนสุดท้าย เอาละค่ะ เก็บแก้มเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปพิมจะลงแป้งก่อนนะคะ แป้งวันนี้ที่ใช้พิมใช้เป็นแป้งฝุ่น เพื่อที่จะเซตแล้วก็ ทำให้เจ้า brush on หรือว่า highlight shading มันเบลอลงนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดใต้ตาด้วยล่ะ ค่ะสำหรับลิปสติกนะคะ พิมพ์ลง รองพื้นทิ้งไว้ตรงช่วงขอบปากไว้บ้างแล้วนะคะ ลิปสติกที่พิมใช้วันนี้พิมจะใช้เป็นสีที่เป็นสีนูดแบบนี้ ลงก่อน เพราะว่าตามแบบเนี่ยคือปากสีเดียวกับหน้าเลยนะคะ อันนี้พิมก็ทำให้ อันนี้ก็ทำให้พิมดูปากนูดมากเลย แต่สิ่งที่มิสแองโกลามีก็คือว่าปากเขาจะดูแบบชุ่มฉ่ำ glossy มาก เพราะนั้นก็จะใช้ ลิปกลอสที่มีประกายปิ๊ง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 อยู่ข้างในนี้นะคะ ทาทับ กดทับทับลงไปนะคะ เท่านี้ก็ดูแบบว่า กลอสซี่มากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับลุคนี้นะคะมิสแองโกลาประกวดนางงามอะไรต่างๆนะคะ ตามแบบที่พิมคิดว่าใช่นะ ก็คือ ต้องเตรียมผิวเยอะนิดนึงนะคะ คือขั้นตอนตอนแรกจะเยอะนิดนึง แต่ว่าในการแต่งหน้าทั่วไปเราก็จะคล้ายๆของเดิม เพราะยังไงลิปสติกก็คือลิปสติก คุณอาจจะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าเวลาขึ้นเวทีเนี่ยอยากจะให้เหมือนกับที่เรียนของ MIT MTI นะคะเรียกชื่อโรงเรียนผิดทุกที MTI มาก็คือ ให้เพิ่ม 3 จุดนะคะ ตรงช่วงตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยสีด้านนะคะ เขาบอกว่าเวลาอยู่บนเวทีแล้วมันจะทำให้ดูชัดเจนมากขึ้น แต่พิมก็แต่งตามแบบให้ดูนะคะ แบบที่ต้องการเป๊ะเลย หวังว่าคุณจะชอบนะคะ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรทิ้งไว้ข้างล่างได้ แล้วเราเจอกันวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ